ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ขาดความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องใช้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณ เมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดี แต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดหากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรักคุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่าย และคุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะนิ้วมือนี้มีอัตราส่วนนิ้วเรียกว่า แกมมา ซึ่งมีลักษณะนิ้วดังนี้คือนิ้วกลางยาวกว่าทั้งนิ้วนางและนิ้วชี้และนิ้วก้อยที่ยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือรูปแบบนิ้วนี้อาจเรียกว่า มือของวิศวกร หรือ มือเชิงตรรกะ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับความสามารถในการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา คุณจะมีความภูมิใจในความทะเยอทะยานของคุณ ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงบุคลิกที่ดูสงบและชอบเก็บตัวมากกว่า นิ้วก้อยที่มีความยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือบอกถึงความสามารถนำวิธีการปฏิบัติและความสมดุลมาปรับใช้ในชีวิตได้ ในขณะที่นิ้วนางและนิ้วชี้ที่ยาวเท่ากันบ่งบอกว่าคุณมีแนวทางดำเนินชีวิตที่รอบด้านและหลากหลาย รูปทรงมือแบบนี้เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงลงมือปฏิบัติและความคิดสร้างสรรค์ เช่น วิศวกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือสถาปัตยกรรมการบัญชีลักษณะเด่นมากของคุณคือมีความสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับงานใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการหาทางออกที่สร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา แต่อย่างไรก็ตามวิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง